สวัสดีค่ะ ตามกระแสค่ะ ตามกระแสเดี๋ยวจะตกเทรนด์ค่ะ ที่เขาบอกว่ามีไฝ เรื่องไฝก่อนนะคะ ไฝที่ต้นคอ ไฝที่ต้นคอนี่ก็คือไฝเงินล้านเหมือนของยาย่า จุดที่สองคือไฝในคิ้ว ในคิ้วอาจารย์แหม่มก็จะมีนี่เห็นไหมคะ ในคิ้วค่ะ ไฝในคิ้วก็หมายถึงสติปัญญา มีความคิดด้านค้าขาย สร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลา หรือมีหัวคิดด้านการค้าค่ะ ไฝที่แก้ม แก้มขวา ไฝแก้มขวานะคะ ไฝแก้มขวาก็คือวาสนาดี ไม่ยากจน มีแต่คนสนับสนุนนับหน้าถือตา ไฝที่เปลือกตาซ้าย ที่เหมือนดาราท่านหนึ่งอะค่ะ ที่เขามีไฝตรงนี้นะคะ เปลือกตาซ้ายก็คือ มีโชคลาภทั้งการเงินการงานและเสี่ยงโชค หมายถึงว่า อ่ะ วันหวยออกแต้มไปค่ะ ใครไม่มีก็แต้มลงไปค่ะ จุดนี้นะคะ แล้วก็ไฝอีกจุดหนึ่งก็คือริมฝีปากด้านบนทั้งซ้ายและขวา อันนี้จะเหมาะกับพวกค้าขาย นักพูด นักเจรจา นักพูด นักเจรจา พริตตี้ การจะทำให้มีเสน่ห์ เมตตา คนรักคนหลงในคำพูดเรา แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น อยากจะให้มีสติในการดูตามฐานดวงเราด้วยค่ะ ว่ารากฐานชีวิตเราเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าใครบอกว่า อุ๊ย ตรงนั้นดี ตรงนี้ดี แล้วไปเติม ไม่ต้องไปเติมค่ะ ถ้าวันไหนเรารู้สึกว่า อุ๊ย เราอยากจะไปเจรจา อยากจะไปพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออยากจะไปพบปะผู้คนให้คนนับหน้าถือตา หรือเชื่อถือในคำพูดเรา รู้จักไหมคะเนี่ย อายไลเนอร์ ดินสอเขียนคิ้ว ดินสอเขียนขอบตา แต้มลงไปค่ะ อย่าไปสักค่ะ เหมือนช้างขี้ ขี้ตามช้างตายเลย เพราะว่าฐานชีวิตเรามันไม่เหมือนกัน คนเราเกิดมา วิบากกรรมก็ไม่เหมือนกัน การกินการอยู่ฐานอาชีพก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใช้สตินิดนึงนะคะ ถ้าเขาบอกว่าดี ไม่จำเป็นต้องไปสักค่ะ เนี่ย แต้มลงไปค่ะ แต่ไม่ต้องแต้มพร้อมกันทั้งหน้านะคะ พอดีใครเห็นหน้าเห็นตาก็ อุ้ย อะไรเนี่ย เต็มหน้าเต็มตาไปหมด เพราะฉะนั้นเอาเป็นจุดๆไปค่ะ วันไหนต้องการอะไร เสริมไปเป็นบางจุดก็พอค่ะ ฝากให้คิดนะคะ วันนี้มาสั้นๆค่ะ อย่าไปสักนะคะ แนะนำเลยว่าอย่าไปสักค่ะ มันไม่ใช่เรื่องค่ะ แล้วเดี๋ยวพอไปจี้ออกไปเลเซอร์ออกอะ มันจะหมดเงินอีกเยอะค่ะ โอเคนะคะ มีสติในการทำการมงคลทุกอย่างค่ะ สวัสดีค่ะ